จากความสนุกสนานที่ศูนย์เจริญใจ <laughs> คู่เลิฟพาลัดเลาะเข้าหมู่บ้านกันต่อนะครับ ไม่ใกล้และก็ไม่ไกล <laughs> พอดีพอดี มีชุมชนที่น่ารักรอต้อนรับอยู่ครับ ซึ่งที่นี่เขาไม่ธรรมดาเป็นชุมชนที่มีครบ ทั้งภาคเหนือกลางอีสานและก็ใต้โอ้โหมาอยู่กันยังไงเนี่ยมาครบเลย เรื่องของเรื่องนะครับแม่คือมีของดีของเด็ดที่ไม่ต้องบอกเลยว่า เยอะขนาดไหนคือมันเพียบ เริ่มกันที่นี่ก่อนเลยแล้วกันครับกับความน่ารักฉบับ ชาวอีสานเด้อหนังเด้อเด้อเด้อหนังเด้อป้าบป้าบ
มาดูชุมชนแรกค่ะพี่เจริญจริงๆมีหลายหลายชุมชน
ครับผม ชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนมาจากอีสานนะครับ ชื่อว่าบ้านห้วยกระโดดนะครับ
บ้านห้วยกระโดด
ก็มาตั้งหมู่บ้านก็ก่อนผมนิดหน่อยก็ใกล้เคียงกันครับ
มาก่อนเราแป๊บเดียว
ครับ
ทำไมเขาอพยพมาตรงนี้
สมัยก่อนนี่ก็ค่อนข้างลำบากกันใช่ไหมฮะอีสานก็ลำบากที่ไหนก็ลำบากก็เผอิญว่าที่เนี่ย ที่มันก็ยังมีที่เยอะใช่ไหมที่บอกว่าไม่ค่อยมีคนอยู่ ก็มาจับจองกันก็มาซื้อมาต่ออะไรก็มาอยู่ดีก็ก็จะเชิญญาติพี่น้องกันมา ส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้อง
ชวนญาติพี่น้องกันมาอยู่บ๊อบบี้เริ่มมาทีละบ้านสองบ้านก่อน เมื่อมาแล้วอยู่ดีมีความสุข อาหารการกินไม่ได้ขัดสนอะไรก็ชวนญาติพี่น้องมาอยู่ก็เลยกลายเป็นชุมชนใหญ่ แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ยาย นี่เป็นบ้านของแม่ยายยุ่นแม่ยายยุ่น
โอ้แม่ทำอะไรกันบ้างเนี่ย เปิดร้านขายเลยพี่บ๊อบบี้ คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมามันดูแบบเป็นร้านขายของที่น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ
อันนี้น่ารักดูดิ
กระติบกระติบทำไมพี่บ๊อบบี้น่ารักตรงไหนเล่ามา
ไม่เคยเห็นจังหวัดอื่นมีแบบนี้เลย
อ่า
ใช่ป่ะ
จะเหมือนคนอื่นทำไมเราสานกันเองใช่ไหมคะใช้อะไรสานคะ
เชือกค่ะ
เชือกอ่ะแล้วถ้าเกิดมันโดนข้าวเหนียวร้อนๆไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้เหรอ
ลืมไปเลย
ได้วิชาถักนี้มาจากไหนคะ
คนทำกันเองค่ะ
ดีอะ มีลายหัวใจ
มันเป็นงานศิลปะที่คุณผู้ชมจับไปจับมากลายเป็นแบบนี้เลยสวยเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช่ไผ่เหมือนทั่วไปอ่ะคนอื่นอ่ะไอ้ย้อมสีเอา
มันอยากคิดคนทำด้วยสมองของตัวเอง
อ๋อ
อยากใช้ฝีมือตัวเองมาก
พี่บ๊อบบี้มันเป็นงานศิลปะชั้นเลิศแล้วเขาก็เอามาสานถักทอเป็นกระติบข้าวเหนียวในทุกไซส์ด้วยนะคุณผู้ชมผ้าก็ทำเอง เราทอผ้าเองทอเสื่อเองทำกระติบข้าวเหนียวเอง แล้วเราไม่ไปซื้อของคนอื่นเขาเลยหรือแล้วเราไม่ไปซื้อของคนอื่นเขาเลยหรือ ไม่ซื้อพี่เจริญบอกว่าที่นี่เขาปลูกข้าวเองด้วย
ใช่ครับ
พวกเราพวกเราอยู่แบบถ้าเกิดในโลกนี้ถูกหมู่บ้านเราถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกเรามีชีวิตอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับเพราะว่า
ได้
มีทรัพยากรพร้อมที่นี่
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าวิถีชาวบ้านอย่างแท้จริงปลูกข้าวทำสวนพืชผักพื้นบ้านโอ้โหมาที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวหิวแน่นอน เวลาว่างๆก็มาทำอาชีพเสริมตามถนัดของชาวอีสานก็แล้วครับมาถ่อผ้าถ่อเสื่อสานกระติบแหม่ชิ้นงานแต่ละอย่างเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาคือสวยงามตามท้องเรื่องเต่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 งงานนี้พี่บ๊อบบี้เห็นแล้วอดไม่ได้เอ้ยอดไม่ได้คันไม้คันมืออยากจะลองโชว์เมียสักหน่อย
แรงๆเลยเหรอ
สองมือแรงๆเลยแรงๆเลย พอได้เขียวเขียวได้เลยเดี๋ยว อ๋ออยากได้สีนี้ เขาไม่ขายแค่เชิงค่ะ
ฮึบอืม ฮึบ
พี่บ๊อบบี้ได้เสือยังคะ แต่ทางเราได้ผ้าขาวม้าเรียบร้อยแล้ว
ผมได้แค่แถวเดียวนะ
มาเป็นของขวัญไปเลย
ฮึบอืม อืม วันละกี่ผืนนะ
ตอนเย็นกับตอนเช้า
ความจริงอันนี้ต้องเป็นแดงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
โหรู้สึกแบบอบอุ่นจังเลยได้ทำกิจกรรมกับชาวบ้านน่ะ
ค่ะ
ฮะสาวๆด้วย สาวสวยเนี่ย สาว
สวยไหมจ๊ะ
สวย
สวยนะคะพี่บ๊อบบี้
จะได้ จะได้สองเส้นสามเส้นแล้ว พี่เจริญ
ครับผม
ถ้าผมอยากอยู่แบบหลายวันแบบมีโฮมสเตย์ให้ด้วยป่ะ
ครับมีครับที่นี่ก็ชาวบ้านก็พร้อมต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยว
นอนกับชาวบ้านได้เลย
ได้ครับได้ครับ
นอนกับบ้านเปิดคนละห้องนะ คนคนเรียบร้อยนะ นะ กินเหมือนชาวบ้านได้ด้วย
ใช่ครับมีอาหารแล้วก็ที่พักก็นอนเหมือนชาวบ้านเราก็เรียนรู้วิถีของชุมชน
ยินดีต้อนรับ
ถ้าชอบข้าวเหนียวก็มาที่ชุมชนนี้เลยได้เลยบ๊อบบี้
เพราะว่าอันนี้ชุมชนอีสาน
ใช่ครับเรามีของที่ระลึก ไว้ขายด้วยนะครับเป็นกระติบกระติบเลเก้เนี่ยลายเลเก้เนี่ย
คือมาซื้อของฝากกลับบ้านได้ด้วยเลยอ่ะบ๊อบบี้
ชาวบ้านที่นี่เขายินดีต้อนรับมากเลยครับแม่เขายิ้มหวานหวานจริงๆ มาดูรอยยิ้มหวานๆแล้วก็มากินมานอนกันแบบฉบับชาวบ้านแท้ๆนะครับ แค่ห้าร้อยบาทพร้อมอาหารสามมื้อเป็นโฮมสเตย์แบบขนาดแท้ว่าวอีสานจกข้าวเหนียวโอ้ย
กินข้าวเหนียวก็ไม่ชวนกันเลยนะกินอะไรเลย กินอะไรกินอะไร
กินหมู
กินหมู
น่าต้องต้องเจ้าของเขาเจ้าได้มั้ยเนี่ยที่เป็นหมูเดียวอ่ะ
จะต้องทำแบบนี้ก่อนใช่ไหม
ใส่มีแก้วกับจ้ำ
จ้ำอันนี้จ้ำจ้ำ
จ้ำ
จำจำจำ แล้วส่งถึงที่อ่ะ
เลี้ยงมือพ่อ
พี่เขียวจ๋าผืนเท่าไหร่ ถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าขาวม้าผืนละร้อยคุณผู้ชมขาแต่ถ้าเป็นผ้าห่มอันนี้เราก็เราก็ทำเองใช่ไหมถ้าเป็นผ้าห่มก็ผืนละสองร้อยจริงๆแล้วคนที่มาเที่ยวเนี่ยแวะมาในชุมชนนะก็มาหาซื้อได้ทุกวันเพราะว่าเขามีขายอยู่ตลอดคุณผู้ชม นี่
ถ้าต้องการลายแบบไหนแปลกๆแล้วก็ถอได้ใช่ไหมอ่าสั่งเอาตัวอย่างมาให้ดูอะไรเนี่ยแล้วก็ได้ครับ
ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะเอ
เอา
ออ่ะเอาสีนี้ชิ้นหนึ่งพี่เขียวจะเอาเสื้อเอาใช่
เสื้อก็สวยนะ เสื้อเนี่ยอืมเสื้อ
ส่วนใหญ่ไปทำเสื้อ
คุณผู้ชมครับถ้ามาแล้วนะก็ไม่อยากให้พลาดแวะมาช้อปปิ้งสักหน่อยฮะมีที่ช้อปปิ้งด้วยเหรอมีสิครับแต่มาอุดหนุนฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านเขานะเขาทำเองแล้วก็ขายเองราคาก็เป็นกันเองแม่สบายๆเสร็จภารกิจจากซุ้มอีสานนะต่อไปเออต่อไปเราจะไปแอวเหนือกันละจ้า
อ่ามาถึงแล้ว
อ่าไปเรียบร้อยคุณบ๊อบบี้เชิญคุณไปได้เลยนะครับ
เอาเอาไม่ลงด้วยเหรอไม่ลงด้วยเหรอ อะ
<laughs> มันมีอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมต้องแยกกันก่อน
จะให้บินคนเดียวเหรอ
ไอพี่บ๊อบบี้เก่งแล้ว
เดี๋ยวคนจะติดใจผมบินคนเดียวนะไม่ไม่ไม่ได้มีแบบแล้วนะ
เออ อันนั้นจะเป็นเรื่องดีมากเลยครับ
อ่าจะไปจะไปไปเออ
ไปแยกกันแยกกันแยกกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ
อ๋อหายไฟด้วยแล้ว ไปเลย โดนเมียทิ้งเดี๋ยวเรามาดูเราจะทำกับข้าวเองให้มันอร่อย ไปเลย
โดนทิ้งให้โดดเดี่ยวก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วยิ่งภารกิจการทำอาหารเนี่ยฮะบอกเลยว่าสบายมาก
สวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำอาหารให้ภรรยากิน
ค่ะ
แนะนำจานอะไร
ก็มียำผักซุดนะอาหารภาคเหนือตอนใต้หน่อยค่ะจากพิษณุโลกขึ้นไปถึงน่านค่ะ
ผักชื่ออะไรนะ
ผักซุดค่ะ
ผมไม่ค่อยกินนะ
ซอโอ ก็ชิมดูแล้วจะติดใจค่ะ
อืม
ค่ะ บางคนเขาก็เอาไปจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วอะไรประเภทนี้ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เครื่องแกง
อันนี้หอม
อันนี้หอม
อันนี้แคบหมู
โอ้แค่หมูผมชอบนะเออ
อันนี้เป็นหมูสด อันนี้จะต้มปลาร้านะคะปลาร้าต้มแล้ว
เดี๋ยวมีปลาร้าด้วย
มีค่ะ
อันนี้พริกอันน้ำพริก
ครับอันนี้พริกแกงเครื่องแกงเขานะคะ
ทำเอง
ทำเองค่ะ
เริ่มต้นต้องเริ่มตรงจากอะไร
เริ่มต้นจากเอานี้ลงก่อน
ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวจะเผ็ดเกินนะคะ ตัวนี้ผสมทานได้ไหมคะปลาร้า
ปลาร้า นิดหน่อยถ้าทานหมดอ่ะคลุกเลย
ค่ะคลุกเลยค่ะคลุกให้ทั่ว
ชมหมู่บ้านสวยจังเลย
นะคะ
ต้นไม้เยอะดีอ่ะนะ
ค่ะ
เหมือนเอาเหนือมาลงตรงนี้เลย
ค่ะ
มาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
มาอยู่นี่สิบปีแล้วค่ะ
แตกต่างกันไหมอยู่ที่นี่กับอยู่ทางเหนือ
ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าเราสร้างบรรยากาศเองใช่ไหม
ต้นไม้พวกนี้ที่ใหม่ๆนี่ปลูกเองโดยเฉพาะต้นผักซุดนี่ฮะที่ว่าใหญ่ขนาดนี้ก็ปลูกเอง
โอ้นี่มาปลูกเองไม่ใช่มาซื้อในตลาดนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะปลูก
เราเด็ดเสร็จเราต้องไปทำยังไงต่อ
มาลวกลวกเอา
ลวกเอาแป๊บเดียวใช่ไหม
แป๊บเดียวค่ะ
อ๋อนี่ มีหน้าท้องมือ
ค่ะ
เพราะว่ามันติดกันแบบนี้ถ้าเราใช้ช้อนเมื่อกี้นี่ก็จะเละเลย
ค่ะ ไม่ไม่เผ็ดค่ะเพราะพริกเม็ดใหญ่ไม่เผ็ด พริกใหญ่
มันก้ำก้ำคล้ายๆผัดผักบุ้งเหมือนกันนะมันหน้าตาเหมือนผักบุ้ง
ค่ะ
อืม
เจียวโรยเลยค่ะ แล้วแคบหมู
อืมมันเพิ่มตรงนี้ ชิมเลยนะ
หนูหนูน้ำ
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
นี่ค่ะ ฝีมือเจ้าของ
โอเคเลย
เห็นไหมคะ
อร่อยเลยคุณผู้ชมดูเลย ยำผักซุด
ค่ะยำผักซุด
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปให้ภรรยาชิม
ปี๊ดปี๊ดเห็นแล้วน้ำลายสอ <laughs> อาหารมื้อนี้คงจะฟินน่าดูถ้าใครติดอกติดใจอยากจะมาสัมผัสความน่ารักของหมู่บ้านนี้เขาก็ยินดีต้อนรับนะครับมากันมาเยอะๆมาอยู่แบบชาวบ้านจริงๆบ้านนี้นะครับเขาเปิดบ้านนี่เป็นโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมานอนพักค้างแรมกันเลยทีเดียวอาหารแหละครับ <laughs> หน้ามัมทั้งนั้นช่วงหน้าเราจะไปดูฝั่งคุณภรรยาเอ้ยภรรเมียจะสู้สามีได้หรือเปล่า มาที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวหิวแน่นอน <laughs> เวลาว่างๆก็มาทำอาชีพเสริมตามถนัดของชาวอีสานก็แล้วครับมาห่อผ้าห่อเสื่อสานกระติบแหม่ชิ้นงานแต่ละอย่างเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาคือสวยงามตามท้องเรื่องเต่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 งงานนี้พี่บ๊อบบี้เห็นแล้วอดไม่ได้เอ้ยอดไม่ได้คันไม้คันมืออยากจะลองโชว์เมียสักหน่อย
แรงๆเลยเหรอ
สองมือแรงๆเลยแรงๆเลย พอได้เขียวเขียวได้เลยเดี๋ยว อ๋ออยากได้สีนี้ เขาไม่ขายแค่เชิงค่ะ
ฮึบอืม
พี่บ๊อบบี้ ได้เสือยังคะ แต่ทางเราได้ผ้าขาวม้าเรียบร้อยแล้ว
ผมได้แค่แถวเดียวนะ
มาเป็นของขวัญไปเลย
ฮึบอืมอืม วันละกี่ผืนนะ
ไม่ถึงมาทำแต่ตอนเย็นกับตอนเช้า
ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งที่เขียน
ความจริงอันนี้ต้องเป็นแดงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
โหรู้สึกแบบอบอุ่นจังเลยได้ทำกิจกรรมกับชาวบ้านน่ะ
ค่ะ
ฮะสาวๆด้วย สวยๆเนี่ย สาว
สวยไหมจ๊ะ
สวย
สวยนะคะพี่บ๊อบบี้
จะได้ จะได้สองเส้นสามเส้นแล้ว พี่เจริญ
ครับผม
ถ้าผมอยากอยู่แบบหลายวันแบบมีโฮมสเตย์ให้ด้วยป่ะ
ครับมีครับที่นี่ก็ชาวบ้านก็พร้อมต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยว
นอนกับชาวบ้านได้เลย
ได้ครับได้ครับ
นอนกับบ้านแบบคนละห้องนะ
ค่ะ
คนคนเรียบร้อยนะ
ค่ะ
นะ กินเหมือนชาวบ้านได้ด้วย
ใช่ครับมีอาหารแล้วก็ที่พักก็นอนเหมือนชาวบ้านเราก็เรียนรู้วิถีของชุมชน
ยินดีต้อนรับ
ถ้าชอบข้าวเหนียวก็มาที่ชุมชนนี้เลยได้เลยบ๊อบบี้
เพราะว่าอันนี้ชุมชนอีสาน
ใช่ครับเรามีของที่ระลึก ไว้ขายด้วยนะครับเป็นกระติบกระติบเลเก้เนี่ยลายเลเก้เนี่ย
คือมาซื้อของฝากกลับบ้านได้ด้วยเลยอ่ะบ๊อบบี้
ชาวบ้านที่นี่เขายินดีต้อนรับมากเลยครับแม่เขายิ้มหวานหวานจริงๆ มาดูรอยยิ้มหวานๆแล้วก็มากินมานอนกันแบบฉบับชาวบ้านแท้ๆนะครับ แค่ห้าร้อยบาทพร้อมอาหารสามมื้อเป็นโฮมสเตย์แบบขนาดแท้ว่าวอีสานจกข้าวเหนียวโอ้ย
กินข้าวเหนียวก็ไม่ชวนกันเลยนะกินอะไรเลย กินอะไรกินอะไร
กินหมู
กินหมู
น่าต้องตู้เช้าหุงข้าวเจ้าได้มั้ยเนี่ยที่เป็นหมูข้าวเหนียวอ่ะ
จะต้องทำแบบนี้ก่อนใช่ไหม
ใส่พริกแกงกระจ้ำ
จ้ำอันนี้จ้ำจ้ำ
จ้ำ
จ้ำจ้ำจ้ำ แล้วส่งถึงที่อ่ะ
แล้วมือพ่อ
จากความสนุกสนานที่ศูนย์เจริญใจ <laughs> คู่เลิฟพาลัดเลาะเข้าหมู่บ้านกันต่อนะครับไม่ใกล้และก็ไม่ไกล <laughs> พอดีพอดีมีชุมชนที่น่ารักรอต้อนรับอยู่ครับซึ่งที่นี่เขาไม่ธรรมดาเป็นชุมชนที่มีครบทั้งภาคเหนือกลางอีสานและก็ใต้โอ้โหมาอยู่กันยังไงเนี่ยมาครบเลยเรื่องของเรื่องนะครับแม่คือมีของดีของเด็ดที่ไม่ต้องบอกเลยว่าเยอะขนาดไหนคือมันเพียบเริ่มกันที่นี่ก่อนเลยแล้วกันครับกับความน่ารักฉบับชาวอีสานเด้อหนังเด้อเด้อเด้อหนังเด้อป้าบป้าบ
มาดูชุมชนแรกค่ะพี่เจริญจริงๆมีหลายหลายชุมชน
ครับผม ชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนมาจากอีสานนะครับชื่อว่า บ้านห้วยกระโดดนะครับ
บ้านห้วยกระโดด
ก็มาตั้งหมู่บ้านก็ก่อนผมนิดหน่อยก็ใกล้เคียงกันครับประมาณ
มาก่อนเราแป๊บเดียว
ครับ
ทำไมเขาอพยพมาตรงนี้อ่ะ
สมัยก่อนนี่ก็ค่อนข้างลำบากกันใช่ไหมฮะอีสานก็ลำบากที่ไหนก็ลำบากก็เผอิญว่าที่เนี่ย ที่มันก็ยังมีที่เยอะใช่ไหมที่บอกว่าไม่ค่อยมีคนอยู่ ก็มาจับจองกันก็มาซื้อมาต่ออะไรก็มาอยู่ดีก็ก็จะเชิญญาติพี่น้องกันมา ส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้อง
ชวนญาติพี่น้องกันมาอยู่บ๊อบบี้เริ่มมาทีละบ้านสองบ้านก่อน เมื่อมาแล้วอยู่ดีมีความสุข อาหารการกินไม่ได้ขัดสนอะไรก็ชวนญาติพี่น้องมาอยู่ก็เลยกลายเป็นชุมชนใหญ่ แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ยาย นี่เป็นบ้านของแม่ยายยุ่นแม่ยายยุ่น
โอ้แม่ทำอะไรกันบ้างเนี่ย เปิดร้านขายเลยพี่บ๊อบบี้ คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมามันดูแบบเป็นร้านขายของที่น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ
อันนี้น่ารักดูดิ
กระติบกระติบทำไมพี่บ๊อบบี้น่ารักตรงไหนเล่ามา
ไม่เคยเห็นจังหวัดอื่นมีแบบนี้เลย
อ่า
ใช่ป่ะ
จะเหมือนคนอื่นทำไมเราสานกันเองใช่ไหมคะใช้อะไรสานคะ
เชือกค่ะ
เชือกอ่ะแล้วถ้าเกิดมันโดนข้าวเหนียวร้อนๆไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้เหรอ
ลืมไปเลย
ได้วิชาถักนี้มาจากไหนคะ
คนทำกันเองค่ะ
ดีอะ มีลายหัวใจ
มันเป็นงานศิลปะที่คุณผู้ชมจับไปจับมากลายเป็นแบบนี้เลยสวยเลยอะ
ทำไมไม่ใช่ไผ่เหมือนทั่วไปอ่ะคนอื่นอ่ะไอ้ย้อมสีเอา
มันอยากคิดคนทำด้วยสมองของตัวเอง
อ๋อ
อยากใช้ฝีมือตัวเองมาก
พี่บ๊อบบี้มันเป็นงานศิลปะชั้นเลิศแล้วเขาก็เอามาสานถักทอเป็นกระติบข้าวเหนียวในทุกไซส์ด้วยนะคุณผู้ชมผ้าก็ทำเอง เราทอผ้าเองทอเสื่อเองทำกระติบข้าวเหนียวเอง แล้วเราไม่ไปซื้อของคนอื่นเขาเลยหรือแล้วเราไม่ไปซื้อของคนอื่นเขาเลยหรือ ไม่ซื้อพี่เจริญบอกว่าที่นี่เขาปลูกข้าวเองด้วย
ใช่ครับ
พวกเราพวกเราอยู่แบบถ้าเกิดในโลกนี้ถูกหมู่บ้านเราถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกเรามีชีวิตอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับเพราะว่า
อยู่ได้
มีทรัพยากรพร้อมที่นี่
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าวิถีชาวบ้านอย่างแท้จริงปลูกข้าวทำสวนพืชผักพื้นบ้านโอ้
พี่เขียวจ๋าผืนเท่าไหร่ ถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าขาวม้าผืนละร้อยคุณผู้ชมขาแต่ถ้าเป็นผ้าห่มอันนี้เราก็เราก็ทำเองใช่ไหมถ้าเป็นผ้าห่มก็ผืนละสองร้อยจริงๆแล้วคนที่มาเที่ยวเนี่ยแวะมาในชุมชนนะก็มาหาซื้อได้ทุกวันเพราะว่าเขามีขายอยู่ตลอดคุณผู้ชม
ถ้าต้องการลายแบบไหนแปลกๆแล้วก็ถอได้ใช่ไหมสั่งเอาตัวอย่างมาให้ดู
ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่ะเอาสีนี้ชิ้นหนึ่งพี่เขียวจะเอาเสื้อเอาใช่ส่วนใหญ่ไปทำเสื้อ
คุณผู้ชมครับถ้ามาแล้วนะก็ไม่อยากให้พลาดแวะมาช้อปปิ้งสักหน่อยฮะมีที่ช้อปปิ้งด้วยเหรอมีสิครับแต่มาอุดหนุนฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านเขานะเขาทำเองแล้วก็ขายเองราคาก็เป็นกันเองแม่สบายๆเสร็จภารกิจจากซุ้มอีสานนะต่อไปเออต่อไปเราจะไปแอวเหนือกันละจ้า
อ่ามาถึงแล้ว
อ่าไปเรียบร้อยคุณบ๊อบบี้เชิญคุณไปได้เลยนะครับ
อ้าวไม่ลงด้วยเหรอไม่ลงด้วยเหรอ
<laughs> มันมีอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมต้องแยกกันก่อน
จะให้บินคนเดียวเหรอ
ไอพี่บ๊อบบี้เก่งแล้ว
เดี๋ยวคุณจะติดใจผมบินคนเดียวนะไม่ไม่ไม่มีแบบแล้วนะ
อันนั้นจะเป็นเรื่องดีมากเลย
อ่าจะไปจะไปไป
ไปแยกกันแยกกันแยกกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ
หายไฟด้วยแล้ว เลย เมียทิ้งเดี๋ยวเรามาดูเราจะทำกับข้าวเองให้มันอร่อย ไปเลย
โดนทิ้ง